โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends นะครับ กับ Tournament of Premium นั่นเองนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคู่ที่ สาม แล้วนะครับ แล้วก็เป็นคู่ที่ สอง ของสาย A นะครับ เป็นการเจอระหว่างคุณไบร์ทแล้วก็คุณเอิร์ธนะครับ โอเคสำหรับ Dragonball Legends Tournament เนี่ยผมก็อาจจะทำได้ทุกวันนะถ้าผมว่างงานนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่ม Tournament of Premium ในคู่ที่ สาม กันเลยดีกว่าครับ ระหว่างคุณไบร์ทและคุณเอิร์ธโอเคครับ เข้ามาในเกมครับ และทั้งสองฝ่ายกดพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทางด้านคุณไบร์ทนะครับ เลือกเป็นทางด้านของฟิวเจอร์นะครับ แล้วคุณเอิร์ธเนี่ยใช้เป็น Regeneration นะ เราถ่ายทอดแห้งนะครับ ผ่านหน้าจอของคุณไบร์ทนะ <laughs> แล้วก็สองทีมนี้นะมีจุดเด่นที่น่าปวดหัวทั้งคู่นะ โดยฟิวเจอร์เนี่ยจะฆ่ายากมาก ส่วน Regen เนี่ยเลือดจะเด้งแรงมากนะ แล้วเปิดมาเป็นเซลแดงกับจอมมารบูกู้ครับ บาสชนกันไปก่อนครับ คุณไบร์ทบาสเพิ่มไปแล้วต่อยแถบออกไปก่อนครับ ทางด้านของคุณเอิร์ธครับบูเสียเกตหลบสลับซามัดหน้าเน่ามาไหลกระแทก แล้วสลับโลเซสวนเลยครับคุณไบร์ท จากนั้น stride ต่อเนื่องไปครับ โอเคครับ ยิ่ง stride เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยทางด้านของซามัดหน้าเน่าก็จะอึดขึ้นนะครับ แต่ทางด้านคุณเอิร์ธสลับมาเป็นเดมอนคิงพิกโลสีม่วงครับ คุณไบร์ทครับสลับทางด้านของโกฮังครับมาดักสีโดยเร็วครับแล้วบาสซ้ำไปครับจังหวะนี้ คุณเอิร์ธทำการเปลี่ยนบู cover ครับล็อก stride บนมือของคุณไบร์ทครับ แต่จังหวะนี้โดนปา Trap Shot มาครับ คุณไบร์ทกดการ์ดเขียวฟื้นคิขึ้นมาครับแล้วโอ้ยิงพลังขึ้นต่อไปครับหลบได้ครับจังหวะนี้แล้วโอ้ stride สวนครับ stride ต่อเนื่อง แล้วชาร์จครับฟื้นคีอีกแล้วหลบไปก่อนหนึ่งทีครับ และยังเป็นการได้ combo ต่อจากคุณไบร์ทครับทำการแปลงร่างโกคูแบ็คครับเป็นซูเปอร์ไซยาโลเซ่ครับเอาว่าเป็นการเจอกันระหว่างตัวเองที่รวมร่างแล้วครับบาสซ้ำไปก่อนจังหวะนี้ แล้วเปลี่ยนเซลล์ฟื้นคีครับบาสซ้ำไปทางด้านคุณเอิร์ธเปลี่ยนเป็นเดมอนคิงพิกโกโลครับ ตามไป stride ต่อเนื่องครับอือหือแล้วคีหมดครับชาร์จรอครับทางด้านคุณเอิร์ธไม่รีรอครับทำการแปลงร่างเดมอนคิงพิกโกโลครับให้กลายเป็นหนุ่มอันเยาว์วัยครับ แล้วคุณไบร์ทครับกด main ability ทางด้านเซลล์ครับ แล้วกดการ์ดเขียวไปแล้วคุณเอิร์ธก็กดการ์ดเขียวเหมือนกันครับเรียกได้ว่าเป็นการ buff การ์ดเขียวทั้งคู่ครับ เอาแล้วคุณเอิร์ธเดี๋ยวบอกขอสองใบแล้วกันนี่เหนือกว่าแล้ว blast ไปเลยครับจังหวะนี้โดนต่อยแถบออกไปก่อนครับ แล้วคุณไบร์ทสลับมาเป็นโกฮังเหลืองครับ stride ไปต่อเนื่องครับนี่ครับ แล้ว blast ซ้ำไปที่คุณเอิร์ธครับคุณเอิร์ธเปลี่ยนเป็นจอมันบูอีกแล้วครับอึดมากครับตัวนี้เลือดแทบจะไม่ลด แถมล็อกการ์ดด้วยครับแล้ว blast ได้ไหมไม่ได้ครับโดนขัดไปก่อนครับ สลับซามัดโยนการ์ดฟ้าไปคุณไบร์ทหลบสวยครับแล้วต่อยแถบออกมาแล้วโดนครับจังหวะนี้ซามัดได้ต่อ combo บ้างนะครับทางด้านของคุณเอิร์ธแล้ว blast ซ้ำมาครับโดนที่เซลล์ครับ แล้วเหมือนการ์ดจะหมดแล้วยังไงต่อยแถบออกทิ้งเข้าไปก่อนครับ แล้วไหลกระแทกเข้ามาครับโดนครับจังหวะนี้คุณเอิร์ธต่อ combo ต่อเนื่องครับเตะทิ้งไปครับแล้วกด main ability ทางด้านของเดมอนคิงพิกโกโลครับจากนั้นชาร์จฟื้นคีครับ แล้วคุณไบร์ทเนี่ยกดการ์ดฟ้าไปแล้วครับ ยิงไปเลยจังหวะนี้โดนครับแล้วก็ลงยันลงคาถาครับขีดขีดขีดแล้ว ยิงไปครับ จากนั้น tap shot ไปแล้วโดน blast มาแต่หลบได้ครับแล้วหลบสอนอีกหนึ่งทีครับ โกหังกดการ์ดเขียวฟื้นคิขึ้นมาแล้วสไตล์ต่อเนื่องอ้าวชนกันครับ เอาเราวัดกันที่พเลขพลังแล้วจังหวะนี้กดมาครับจังหวะนี้ โอ้โหห่างกันสิบหน่วยเท่านั้น แล้วทางนี้คุณไบร์ทต่อ combo ต่อมั่งแล้วครับ blast ไปก่อนแล้วสลับไปทางด้านของซามัสครับ โกหังตีไม่ค่อยเข้าครับสีมันแพ้ทางอยู่แล้วชาร์จครับสลับโรเซ่เลยจังหวะนี้หลบไปหนึ่งทีแล้วต่อย tap ออกมาก่อนครับนี่ครับ กด main ครับอ่าฝั่งนู้นกระแทกมาแล้วเจอลำดาบสวนครับคุณไบร์ทฟันไปครับ คุณเอิร์ธถึงตายไหม โอ้โหไม่ตายครับเหลือเลือดอยู่กิ่มหนึ่งแล้วกด main ability เด้งเลือดขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวะ แล้ว strike มาสุดทางครับแต่ว่าหลบได้แล้ว blast ซ้ำไปโดนคุณไบร์ทครับ ก็ทำการชาร์จ step แล้ว blast ต่อเนื่องครับแล้วชาร์จ step blast ซ้ำอีกแล้วโอ้โหตายครับซามัสหน้าเน่า เอาละมาจินบู กระแทกเข้ามาแล้วกดโดน main ability แล้วหลบไปหนึ่งจังหวะแล้วเตะทิ้งไปก่อนครับเอาว่ะแล้วยังไง blast มาชนครับจังหวะนี้ strike ไปแล้วหลบได้ด้วยคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธต่อ combo บ้างแล้วครับโอ้โหบูสาย defense ที่ damage แรงอยู่เหมือนกันนะ กด main เด้งเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวเองครับแล้ว blast ซ้ำมาอีกครับ จากนั้นชาร์จครับแล้วการ์ดหมด tap ต่อยทิ้งไปก่อนครับ แล้วโกหังกระแทกได้ครับตามไป strike ต่อเนื่องทางด้านจอมมารบูโดนไปแล้วครับ ใส่ step แล้ว strike ไปอีกครับ แล้วจะต่อด้วย ultimate skill หรือไม่แล้วกดไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาละ น่าจะโดน damage แรงอยู่นะกับการ์ด ultimate skill ใบนี้ครับ ทิ้งตัวลงมาโหครึ่งหลอดแล้วครับ แต่บูเลือดเด้งขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับเรียกได้ว่าอึดยากเย็นแล้วกดการ์ดฟ้าไปหลบโดนเต็มๆครับจังหวะนี้โลเซ อ้าบาสโดนไปทางด้านของจอมมารบูคืนครับและ strike ต่อเนื่องครับเป็นการลำดาบ ระยะสั้นๆแอนิเมชันฟันหนึ่งที กดการ์ดเขียวจั่วการ์ดขึ้นมาใหม่แล้วฟื้นคีขึ้นมาครับ บาสซ้ำไปครับจังหวะนี้จอมมารบูโดน แล้วคีไม่เพียงพอครับโอ้โหแล้วรอคุณเอิร์ธกระดื้อไปหนึ่งทีแล้วได้ strike ต่ออีกสองใบหรือเปล่าโอ้ได้สองใบครับแต่ตอนนี้คีหมดครับ คุณไบร์ทเลือกเปลี่ยนเป็นเซลล์แดงนะครับเพื่อฟื้นคีส่วนคุณเอิร์ธเนี่ยเปลี่ยนเป็นพิกโกโลเพื่อรับ damage ให้กับจอมมันบูครับแล้วบาสจังหวะนี้หลบสวยมาก แล้วบาสซ้ำไปครับ แล้วตายไหมเรียบร้อยครับคุณเอิร์ธเหลือตัวเดียวคือจอมมันบูกู้ครับ จังหวะนี้กดการ์ดเขียวเบ่งพลังโทสะแล้วบาสมาโดนไปโอ้โหเรียบร้อยครับเกมแรกครับคุณไปชนะไปนะเอาครับเกมแรกก็ถือว่าดุเดือดและฆ่ากันยากมากนะครับสำหรับรีเจนแล้วก็ฟิวเจอร์นะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกมที่สองกันเลยครับ โอเคครับมาต่อที่เกมที่สองครับโดยคุณไบร์ทเนี่ยใช้เป็นไฮบริดไซย่านะส่วนคุณเอิร์ธยังเป็น Regeneration เหมือนเดิมนะ คลิปนี้อาจจะพูดเขาเรียกว่าพูดเร็วอาจจะสลับเป็นไบร์ทเป็นไปนะผมก็เริ่มสับสนตัวเองนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าคุณเอิร์ธนะครับเกมแรกทำได้ดีนะครับเพราะว่าคุณเอิร์ธเนี่ยไม่ใช่สาย pvp นะครับแต่ก็เข้ามาร่วมสนุกกับ Tournament นี้นะต้องขอบคุณมากๆครับแล้วก็หลายคนที่เข้ามาใน Tournament นี้ก็ไม่ใช่สาย pvp นะครับแต่ว่าเข้ามาร่วมสนุกกันมาร่วมเล่นกันนะครับ ถือว่าเป็นการกระชับมิตรภายในกิลด์ไปด้วยนะครับ แล้วเปิดมาจังหวะนี้คุณเอิร์ธได้ stride ก่อนครับ ทางด้านของคุณไบร์ทก็สลับมาด้านของทรังนะครับสาย defense ของไฮบริดไซย่าครับ แต่ว่าเดมอนคิงพิโกโลตัวนี้เนี่ยยังหนุ่มยังแน่นครับมีความเร็วจั่วการ์ดครับเรียกได้ว่าต่อ combo ยาวๆไปครับแล้ว blast มาครับ จากนั้นต่อยครับการ์ดหมด ทางเขียวโดนไปเต็มๆแล้วโดนไหลกระแทกอีกหนึ่งทีครับ stride มาสุดซอยครับจังหวะนี้ของคุณไบร์ท แต่จังหวะนี้ครับแคะขี้มูกแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับทรังเด็กน้อยแล้ว stride มาครับเรียกได้ว่าแปลงร่างแล้ว damage ขึ้นมาอีกมหาศาลครับ ทางด้านคุณเอิร์ธก็เปลี่ยนมาจินบูกูดครับ เข้ามา cover ครับแล้ว blast ซ้ำมาโดยทรังนะ charge step แล้ว stride ต่อเนื่องไปครับ โอเคถือว่าตีไหมครับอึดมากครับเป็นตัวที่น่ารำคาญนะจอมมันบูตัวนี้ ครับการ์ดหมดหลบไปหนึ่งทีแล้วรอกระดึบสวยงามมากครับคุณเอิร์ธ stride มาทางด้านคุณไบร์ทโดนครับ แล้วสลับมาทางด้านของโกฮังครับเอาสีมาชนะทางครับแก้ไปก่อน ทางด้านคุณเอิร์ธสลับเดมอนคิงพิโกโลต่อเนื่องครับ แล้วต่อการ์ดยาวๆไหมสลับมาทางด้านทังครับ รับ damage สลับวนไปวนมาช่วยกันแชร์ damage ครับตอนนี้ แล้วจังหวะนี้สลับมาเป็น Android ยี่สิบเอ็ดสาวครับแล้วกระดึบอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนครับ แล้ว stride ต่อเนื่องโดยทรังเขียวครับจังหวะนี้เปลี่ยนตัวไม่ได้ครับทางด้าน main ability ของทรังเนี่ยล็อกการเปลี่ยนตัวไว้สามวินะครับ แล้วว่าโดน damage ประมาณสองใบถึงจะเปลี่ยนตัวได้ครับเรียบร้อยครับ กด main ครับฟื้นเลือดขึ้นมาห้าแสนกว่า จากนั้น tap ต่อยจอมันบูออกไปก่อนครับ จังหวะนี้จอมันบูกดการ์ดเขียวโมโหแล้วนะแล้วกดการ์ดฟ้าไปเลยครับคุณไบร์ทหลบไปจังหวะนี้โดนเต็มๆแล้ว blast มาโอ้โหโดนคุณเอิร์ธ tap shot ไปเลยทำให้เสียจังหวะไปครับ คุณไบร์ทกดการ์ดเขียว jogging jogging ม้วนตัวแล้วมาแล้วครับ buff damage เล็กน้อย แล้วหลบสวยครับจังหวะนี้คุณไบร์ทกด main ทางด้านของโกฮังฟื้นเลือดอีกหนึ่งครั้งให้กับเพื่อนแล้ว stride ต่อเนื่องไปครับ เอาจัดครับแล้วสลับมาทางด้านของทรังเขียวแล้ว blast ใส่พิโกโลครับโอ้โหพิโกโลเดมอนคิงตัวนี้ยังหนุ่มยังแน่นแต่โดนฟันเลือดลดเยอะเหมือนกันแล้วกดทางด้าน main ability จั่วการ์ดฟ้าแล้วยิงไปแล้ว ใบที่หนึ่งยิงไปเกือบตายครับ โอ้แล้วโอ้โหยิงสองใบติดเรียบร้อยครับตายเลยครับจังหวะนี้ นะบูอะไรกระแทกครับเอาแล้วจังหวะนี้ Rising Rush อีกแล้วครับความเคยชินมาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับคุณเอิร์ธก็ฟาวไปนะครับกับการเผลอตัวไปกด Rising Rush นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมที่สามครับถ้าคุณเอิร์ธฟาวอีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะโดนปรับแพ้นะ มาต่อกันที่เกมที่สามครับตอนนี้คุณเอิร์ธเปลี่ยนครับกลับไปใช้ซุนแฟมิลี่นะครับทางด้านของคุณไบร์ทนะครับ ใช้เป็นทางด้านของไฮบริดไซย่าเช่นเคยครับ ถ้าเปิดมาด้วยโกคูเด็กครับโกคูนาเมกแล้วโกฮังครับ คุณไบร์ทก็ตามมาด้วยโกฮังม่วงครับทรังน้ำเงินแล้วก็ทรังเขียวนะโอเคถือว่าเลือกตัวมาแก้สีกันได้ดีนะครับแล้วก็ขอพื้นที่เปล่าประกาศสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ปล่อยคลิป Tournament of Premium ไปเนี่ยเพื่อนๆก็สนใจจะเข้ากิลด์มากมายนะเดี๋ยวผมจะทำกฎกติกาแล้วก็โพสต์ไว้ในช่อง YouTube ของผมนี่แหละครับว่าทำอะไรบ้างนะ โอเคเรามาต่อที่เกมดูครับเกมเปิดเริ่มต้นขึ้นมาครับเป็นโกฮังเหลืองครับเจอกับโกคูเด็กสีม่วงครับแม่พูดสีสลับกันแล้วจังหวะนี้กดการ์ดเขียวครับทางด้านคุณเอิร์ธกระแทกมาครับหลบไปหนึ่งทีจากด้านคุณไบร์ทสไตล์ต่อด้วยทรังครับจากนั้นบาสมาด้วยทรังเซนไคครับ ตั้งแต่ได้ปลุกพลังเซนไคมาเนี่ยทั้งตัวนี้ก็เฉิดฉายและแข็งแกร่งมากๆครับ แล้ว blast มาครับล่อไปเกือบครึ่งหลอดแล้วครับ จากนั้น strike ต่อเนื่องครับทางด้านคุณเอิร์ธสลับมาเป็นโกคูนาเมกครับตัวละครนี้มีค่าป้องกันที่สูงมากแล้ว blast มาทางคุณเอิร์ธครับคุณไบร์ทหลบแล้ว tap ต่อยออกไปก่อนครับจังหวะนี้สลับทั้งครับเนี่ยขี้มูกแปลงร่างอีกหนึ่งทีหนึ่งทีคืออะไรแล้ว strike ไปครับจังหวะนี้โดนไปที่คุณเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตไปแล้วครับการ์ดฟ้าสลับโกฮังก่อนต่อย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 แล้วเตะมาครับตอนนี้ลิ้นผมพันกันหมดแล้ว จังหวะนี้คุณเอิร์ธ blast มาครับแล้วสลับคุณไบร์ท ยังไงรอหลบอีกหนึ่งทีไหม strike ต่อเนื่องครับ ทางด้านคุณไบร์ทรอจังหวะได้ดีมากครับแล้ว blast ซ้ำมาครับคุณเอิร์ธสลับมาเป็นโกคูเด็กครับเรียกว่าลด damage ลงเพราะสีชนะทาง จากนั้นสลับมาเป็นทลังครับแล้ว blast มาเลยครับ แล้วกด main ability ครับจั่วการ์ดฟ้าแล้วยิงไปหนึ่งทีครับโดนทางด้านโกคูเด็กแล้วสลับไปเป็นโกคูนาเมกรับไปเต็มๆโกคูนาเมก blast มาครับแล้วสลับทั้งอุ้ยยังไงต่อยสุด combo ครับโดนทางด้านคุณไบร์ทต่อยไปอีกแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ last boss ตายไปหนึ่งตัวก่อนครับ แล้วเกตหลบไม่มีแต่ว่าหลบได้ก่อนครับแล้วกดการ์ดเขียวทางด้านคุณไบร์ท buff ขึ้นมาครับแล้ว strike ต่อเนื่องโดนโกฮังต่อย trap มาครับคุณเอิร์ธบาสชนต่อหน้าบาสชนต่อหน้าแล้ว strike ชนกันอีกโอ้โหการ์ดเหมือนกันเป๊ะๆแต่จังหวะนี้ใครจะได้เปรียบ โอ้คุณเอิร์ธ ได้เปรียบไปครับ เตะทิ้งมาก่อนครับแล้วพ่อตายแล้วครับจังหวะนี้โกฮังบอกได้เวลาแล้วปลด main ability ไปเลยจังหวะนี้ มันรับไปซะพลังเต็มพิกัดของโกฮังครับแล้วคุณไบร์ทเนี่ยปล่อยเลยครับเพราะมีสองชีวิต พลังคลื่นเต่าครับสุดยอดครับแรงร้อยเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้เรียบร้อยครับหมดหลอดครับต่อให้สิบสี่ดาวก็ทนไม่ไหว เอาละครับแปลงร่างกลับมาเป็นซุปเปอร์ไซยาสองครับ ฟื้นขึ้นมาครับจากความตายครับ ซุปเปอร์ไซยาสองปะทะซุปเปอร์ไซยาสองแล้ว strike ไปโดนหลบได้ครับ กระดึ๊บหนึ่งทีแล้วชนกันอีกแล้วครับเอาละครับเป็นการแก้มือหรือว่าเป็นการตอกย้ำครับ ปึ๊บ โอ้โหโอเคครับเป็นการแก้มือของคุณไบร์ทคืนมาครับ จากที่พลาดไปหนึ่งจังหวะแล้ว เดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว blast ซับไปท่านโกคูเด็กครับ จากนั้นสลับทั้งยิงการ์ดฟ้าไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเหลือโกฮังเพียงตัวเดียวครับ แล้ว blast ไปคุณเบิร์ดคุณเบิร์ดอีกแล้วกูโอ้กด Rising Rush มาเลยครับนี่ไงไม่ต้องการตำแหน่งแต่ขอเป็นตำนานครับแล้วจบไปครับฟาวสองเกมเท่ากับแพ้ครับคุณเอิร์ธคุณไบร์ทผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยครับต้องบอกว่า Tournament นี้เนี่ยดุเดือดสนุกทุกคู่นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเอิร์ธมากครับที่เข้ามาร่วมสนุกบันเทิงและเป็นสีสันให้กับการแข่งครั้งนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ฝากติดตาม Tournament of Premium ต่อไปนะครับนี่เพิ่งเดินทางมาสามคู่นะยังเหลือรอบสิบหกทีมอีก ห้าคู่ด้วยกันนะแล้วผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะก็ฝากเชียร์ด้วยนะหรือใครมีมีผู้เล่นในดวงใจนะครับหรืออยากเชียร์ใครที่พิเศษก็คอมเมนต์มาได้นะครับจะเป็นกำลังใจกับการแข่งขันอย่างมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย